ตั้งใจชมละครเรื่องนี้ครับ คือพี่คือน้องเอซาวและยาโคบขอเสียงปรบมือดังๆเลย
ขอเล่าเรื่องบอกกล่าว เป็นเรื่องราวพี่น้องสองคน รักและแค้นปะปนวุ่นวายวกวนทุกเวทนา ยาโคบเอซาวโอ้ฝาแฝด ยาโคบเอซาว เขาจะฆ่ากัน
มันอยู่ไหน ข้าจะฆ่ามัน ข้าจะฆ่ามัน
เกิดอะไรขึ้นท่าน ท่านจะฆ่าใคร ท่านเอซาว
ไอ้ยาโคบ ไอ้น้องฝาแฝดของข้า มันเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก มันหลอกลวงพ่อ มันปลอมตัวเป็นข้า มันแย่งพรบุตรหัวปีที่ข้าจะได้เป็นผู้ครอบครองทุกอย่างของข้าไป ข้าจะฆ่ามัน
เป็นไปไม่ได้ นายท่านกับนายยาโคบแตกต่างกันมาก นายท่านมีขนดก นายยาโคบเกลี้ยงเกลาไม่มีขน ท่านพ่ออิสอัคถึงท่านจะชราแล้ว มองไม่เห็น แต่ถ้าท่านคลำดู ท่านก็จะรู้ว่าไม่ใช่ท่านเอซาว
อาบิยะ พ่อข้าให้ข้าไปล่าสัตว์ เพื่อทำอาหารให้ท่าน แล้วท่านจะให้พรบุตรหัวปีแก่ข้า แต่แล้ว
ใครน่ะ ใคร
พ่อ ข้าทำอาหารจากเนื้ออย่างดีที่ข้าล่าได้ ท่านลุกมากินเถิด
เจ้าเป็นใคร
ลูกคือเอซาว บุตรหัวปีของพ่อ
มีคนเอาเนื้อมาให้พ่อกิน ก่อนที่เจ้าจะมาถึง เขาได้รับพรนั้นไปหมดแล้ว
พ่อ ไม่นะ ขอพ่ออวยพรให้ลูกด้วยเถิด มันหลอกลูก เอาบุตรหัวปีของลูกไป คราวนี้มันเอาพรของลูกไปอีกด้วย พ่อไม่ได้สงวนพรไว้ ให้กับลูกบ้างเหรอ
พ่อตั้งเขาเป็นนายเหนือเจ้า มอบบรรดาพี่น้องทั้งหมด ให้เป็นคนใช้เขา ทั้งพืชพันธุ์ เหล้าองุ่น พ่อก็ให้เขา เอซาว พ่อจะทำอะไรได้อีกเรา
พ่อมีแต่พรเดียวเท่านั้นเหรอ ขอพ่ออวยพรให้ลูกด้วย ขอพ่ออวยพรให้ลูกด้วย
เอซาว ที่ดินของเจ้า จะอยู่ห่างจากความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน และห่างจากน้ำค้างจากเบื้องบน แต่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบ และเจ้าจะรับใช้น้องชายของเจ้า แต่เมื่อเจ้าดิ้นรน เจ้าจะหักแอกของเขาออกจากคอของเจ้า
ข้าต้องหักแอกของมันออก ข้าจะฆ่ามัน
เจ้านายของข้า ท่านเอซาว โปรดฟังเสียงของผู้รับใช้ชราของท่าน ขออย่าให้ความโกรธของท่านทำร้ายข้า
อาบิยา จะกล่าวอะไรก็กล่าวมา
ท่านนายเอซาว ท่านก็เคยสาบานยกสิทธิ์บุตรหัวปีให้กับนายยาโคบไม่ใช่หรือขอรับ
ก็มันเจ้าเล่ห์ มันเอาเปรียบข้า เอาอาหารมาหลอกล่อข้าขณะที่ข้าหิว มันรบเร้าให้ข้าสาบานยกสิทธิ์บุตรหัวปีให้กับมัน ข้ารำคาญเข้าใจไหม ข้าเลยพูดตัดความรำคาญไป ไม่นึกเลย ไอ้น้องสารเลว มันเหิมเกริม ขโมยพรของข้า มันสมควรตายไหม อาบิยา
นายท่าน ท่านเป็นพี่น้อง คลานตามกันออกมา ท่านทำอะไรลงไป พ่อแม่ของนายท่าน จะเป็นอย่างไร
ดี ที่เตือนข้า ข้าจะรอโอกาสฆ่ามัน ให้มันตายอย่างที่พ่อกับแม่ไม่มีทางรู้ คนเจ้าเล่ห์อย่างมันจะต้องตาย
นายท่าน นายท่าน
ตาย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  ตายไม่ตายไม่มีใครรู้ โอ้โอ้ยาโคบเรื่องนี้มันเกิดตอนที่เขาเยาว์วัย เรเบคาแม่ของเขาทั้งสองตั้งท้องลูกชาย เธอนั้นแทบตาย จึงได้ร้องทูลพระองค์ พระองค์ พระองค์
ข้าจำได้ ข้าตั้งท้องลูกฝาแฝด ข้าทนทุกข์ทรมานมาก ข้าจึงร้องทูลพระเจ้า พระองค์ทรงบอกข้าว่า
ชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้า จะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่ง พี่จะรับใช้น้อง
เอซาวเป็นพี่ แข็งแรง ชอบล่าสัตว์ ใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้ง ในท้องทุ่ง กำยำ มีขนตามร่างกาย ยาโคบน้องชาย อ่อนโยนนุ่มนวล อยู่กับบ้าน ทำอาหารเก่ง ร่างกายเกลี้ยงเกลา โห น่าสงสารเอซาว เพราะว่าเอซาวทรงอย่างแบด ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอหนุ่มแบดบอย แบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอย
ก็เอซาวแข็งกระด้าง ข้าไม่ชอบความโหวกเวกโวยวายของเขา เขาก้าวร้าว เกเร
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ต้องดูตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
เจ้าคิดดูสิ ยาโคบเป็นคนสุขุมรอบคอบ ช่างคิด เขาน่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้ม กว่าเอซาว ไม่ใช่หรือ
ท่านก็เลยให้ยาโคบไปแย่งพรของบุตรหัวปี ซึ่งน่าจะเป็นของเอซาวมา ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรนะ แม่จะให้ข้าทำอะไร ครั้งก่อนข้าก็ขอสิทธิ์บุตรหัวปีจากพี่เอซาวไปแล้ว ครั้งนี้แม่จะให้ข้าไปขอพรพี่เขาจากพ่ออีกหรือ ถึงพ่อเขาจะมองไม่เห็น แต่พ่อก็รู้ว่าข้ากับพี่เอซาวต่างกัน พี่เอซาวมีขนเต็มตัว แต่ข้าไม่มี กลิ่นของดอกหญ้ากลิ่นของท้องทุ่ง ติดอยู่กับเสื้อผ้าและเนื้อตัวของพี่เขา ซึ่งข้าก็ไม่มี สิ่งที่แม่คิด มันไม่มีทางเป็นไปได้
แต่พระเจ้าบอกแม่ว่าเจ้าจะเป็นผู้ปกครองทุกอย่าง จงเอาหนังของลูกแพะคลุมแขนและคอของเจ้า เมื่อพ่อของเจ้าคลำดูก็จะคิดว่าเป็นเอซาว แม่จะไปเอาเสื้อผ้าของเอซาวมาให้เจ้าใส่ เมื่อพ่อเจ้าดมดูก็จะได้กลิ่นของท้องทุ่ง
แม่
ไปทำตามแม่สั่ง แม่เตรียมอาหารที่พ่อเจ้าชอบไว้แล้ว ไปสิ ยาโคบ
แล้วท่านกับยาโคบก็ทำสำเร็จ ยาโคบก็ขโมยสิทธิ์ลูกหัวปีมาได้ เรเบคา พระเจ้าบอกท่านว่า พี่จะรับใช้น้อง แต่พระเจ้าไม่ได้สั่งให้ท่านทำเรื่องที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลลวงแบบนี้นะ เรเบคา ทำไมท่านไม่รอคอย อธิษฐาน รอการทรงนำที่แท้จริงจากพระเจ้า ท่านทำทุกอย่างตามความคิดของท่าน เรเบคา ทุกอย่างล้วนวุ่นวาย น้องทรยศพี่ พี่จะฆ่าน้อง ท่านทำอะไรลงไป เรเบคา
จริงจริงของเจ้า ข้าทำอะไรลงไป ข้าทำอะไรลงไป วันนี้ข้าต้องสูญเสียลูกชายไปถึงสองคน
ด้วยเราทำตามความคิดของเรา ไม่ฟังเสียงของพระวิญญาณ ไม่ทูลอธิษฐานอ้อนวอน ต่อพระองค์ เหตุการณ์จึงสับสนวุ่นวาย ต้องกราบทูลขอการอภัย โปรดทรงนำให้เรา ได้อยู่ในน้ำพระทัย ขอพระเมตตา ยกโทษความผิดที่เราได้ทำ ขอทรงนำทุกเส้นทาง โปรดอำนวยพร
เขาก็ส่งลูกชายไปยังแดนไกลบ้านอารัน ยาโคบก็ใจทำตามไปยังอารันดินแดนแสนไกล ทำงานให้ลุงลาบันและอยู่ที่นั่น7 ปีผ่านไป ยาโคบอดทนพอใจเพราะมันรักในราเชลคนงามลาบันให้เขาแต่งงานแต่ไม่ทำตามยาโคบต้องการแม่สาวราเชลคนงามก็ต้องทำตามคำสั่งพ่อตน
ลุงลาบัน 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 ลุงทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไง ลุงกับลูกๆมอมเหล้าข้า แทนที่จะส่งตัวราเชลให้เข้าหอกับข้า แต่ลุงกลับส่งเลอาพี่สาวเข้าหอแทน
<laughs> แล้วแกก็ได้เสียเป็นผัวเมียกับเลอาแล้วไม่ใช่หรือ
ก็ข้าเมาจนไม่รู้ตัว ก็ท่านมอมเหล้าข้าจนเมา
<laughs> เฮ้ย ยาโคบ มันเป็นธรรมเนียมของที่นี่ น้องสาวจะแต่งงานก่อนพี่สาวไม่ได้ ถ้าแกรักราเชลจริงๆ ข้าก็จะยกราเชลให้เป็นเมียเจ้า เจ้าอยู่ทำงานกับข้าต่อ
เอ๊ะหรือว่าเจ้าไม่รักลูกข้าจริง ก็ดี ข้าจะได้ยกนางให้กับคนอื่น
ข้ารักนางจริงๆท่านต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับข้า
<laughs> ได้ได้
และขออย่าได้หลอกลวงข้าด้วยการกินการดื่มอีก
<laughs> ได้สิ <laughs> แต่ว่าเจ้าก็หลอกลวงแย่ง10 ลูกหัวปีจากเอซาวพี่ชายของเจ้า ก็ด้วยการกินการดื่มไม่ใช่เหรอ <laughs>
จริงเหมือนที่พระเจ้าสอนไว้ กระทำสิ่งใดให้เขา พระเจ้าจะตวงคืนให้ล้นแน่นยัดพูน7 ปีที่ข้าเหน็ดเหนื่อยอยู่กลางแดดแผดเผาแทบตาย สุดท้ายข้าก็ได้รับการทรยศตอบแทน ข้ารู้แล้ว พี่ชายข้าเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนท่ามกลางท้องทุ่งข้าทรยศเอซาววันนั้น วันนี้ข้าได้รับการทรยศจากลาบันตอบแทน ข้าได้เรียนรู้ความเจ็บปวดสุดแสนจากการทรยศจากคนที่ข้าไว้ใจ มันเจ็บไปถึงหัวใจ ขอพระเจ้าทรงให้อภัยที่ข้าทรยศพี่ชาย ขอพระเจ้าให้อภัยข้าด้วยเถิด
เมื่อเราทำตามความคิดของเรา ไม่ฟังเสียงของพระวิญญาณ ไม่ทูลอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระองค์ เหตุการณ์จึงสับสนวุ่นวาย ต้องกราบทูลขอการอภัย โปรดทรงนำให้เราได้อยู่ในน้ำพระทัย ขอพระเมตตาย กโทษ ความบาปที่เราได้ทำ ขอทรงนำทุกเส้นทาง โปรดอำนวยพร ข้ามองเห็นความเศร้า และการสูญเสีย หัวใจอันแห้งผากของพ่อและแม่ที่คร่ำครวญหาลูกที่จากไปไกล ความเจ็บปวดที่ฝังลึกในหัวใจของพ่อและแม่ที่ข้าช่วยอะไรท่านไม่ได้ หลายสิบปีที่แล้วที่ไอ้น้องชายตัวแสบของข้าจากไป ไอ้ตัวแสบที่มันแย่งทุกอย่างไปจากข้า
ท่านนายเอซาว เรื่องที่ท่านให้ข้าไปซื้อที่ดินเพิ่มเติม พร้อมกับฝูงสัตว์และพืชผล เราได้กำไรหลายเท่าเลยขอรับ
ทำไปสมบัติทั้งหมดก็ต้องเป็นของไอ้น้องเจ้าเล่ห์อย่างยาโคบ
ข้าได้แบ่งส่วนบัญชีทุกอย่างของนายท่าน ข้าทาสบริวาร สัตว์เลี้ยงของท่าน กับส่วนของบิดาท่านที่ต้องมอบแก่น้องชายของท่าน ข้าทำไว้ชัดเจน นายท่าน พระเจ้าทวีพระพรท่านและครอบครัวอย่างมากมายเหลือเกิน ท่านเอสาว เวลานี้ท่านก็เหมือนหัวหน้าของเราทุกคน ครอบครองทุกอย่าง นายท่าน ข้าได้ข่าวมาว่า นายท่านยาโคบกำลังจะกลับมาพร้อมผู้คนจำนวนมาก กลับมาหาท่าน ลุงลาบันของท่านและลูกๆของเขา คิดไม่ซื่อกับนายท่านยาโคบ นายท่านยาโคบจึงต้องหนีกลับมาเพื่อหวังพึ่งท่าน
กลับมาพึ่งข้าหรือข้าหูฝาดไปหรือเปล่า
นายท่าน น้องของท่านคงได้สำนึกผิดแล้ว
จะเตรียมชายฉกรรจ์400 คนให้ข้า ข้าจะเตรียมรับการกลับมาของไอ้น้องตัวแสบ
อะไรนะนายท่าน
ข้าบอกให้จัดเตรียมชายฉกรรจ์400 คน ไม่ได้ยินหรือไง
ตายตายตาย ยาโคบต้องตาย ใครจะให้อภัย คนที่โกงทรัพย์สินพี่ชายแล้วกลับมา ผู้คน 400 คนกำลังรอคอยการกลับมาของยาโคบ น่ากลัวจริงๆ ระหว่างการเดินทาง ยาโคบนอนพัก เขาก็ฝันว่
ยาโคบ
ใคร ท่านเป็นใคร จะทำอะไรข้า จะต่อสู้กับข้าหรือ
ใครๆก็เรียกเจ้าว่าจอมเจ้าเล่ห์ไม่ใช่เหรอยาโคบ
ไม่จริง ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าเสียใจที่ทำอย่างนั้น ข้าเสียใจที่ทำกับพี่ข้า แต่ข้าก็ถูกลุงลาบันทรยศ ข้าก็เจ็บปวดหัวใจเป็นที่สุด
และเจ้าจะเอาอะไรไปสู้หน้าพี่เจ้า ในเมื่อเจ้าทรยศ
ข้าจะขอโทษเขา เขาจะทุบตีทำร้ายข้า หรือจะฆ่าข้าก็ยอม ข้ารู้ว่าพระเจ้าทรงรักข้า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งข้า เชื่อว่าพระเจ้าของข้าจะปกป้องข้า
เจ้าคิดอย่างนั้นจริงๆหรือ
ไม่ต้องมาถามข้า เชื่อว่าพระเจ้าต้องช่วยเหลือข้า ให้อภัยในความผิดบาปของข้า ปกป้องข้าเสมอ ท่านทำอะไร ท่านทำให้สะโพกข้าเคล็ด
จะสว่างแล้ว ปล่อยข้าไปเถิด
ข้าไม่ปล่อย จนกว่าท่านจะอวยพรให้ข้า
เจ้าชื่ออะไร
ยาโคบ
เขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไป แต่เขาจะเรียกเจ้าว่าอิสราเอล เพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและได้ชัยชนะ
ท่านยังไม่บอกเลยว่าท่านชื่ออะไร
จะถามชื่อเราทำไม เอาละ เราจะอวยพรเจ้า
นายท่านยาโคบ รีบหลบไปก่อน นายท่านเอซาวเตรียมพลไว้จัดการท่านถึง400 คน
เจ้ากล่าวอะไรอาบิยา
นายของข้าเอซาว ข้ายาโคบขอคารวะ
เจ้าทำอย่างนี้ทำไมยาโคบ ผู้คนฝูงสัตว์มากมายที่นำหน้าเจ้ามาเจ้าหม มายถึงอย่างไร
นั่นคือข้าทาส ลูกเมียของข้า ข้าวของฝูงสัตว์ ผู้คนของข้า ผู้เป็นผู้รับใช้ของท่าน นำมาให้แก่ท่าน
คนของข้า400 คน
นายท่านเอซาว
คนของข้า400 คน ช่วยคนของยาโคบขนของไป เพื่อคนของยาโคบจะได้พัก
พี่เอซาว
น้องรักของพี่ พี่มีของพวกนี้มากมายอยู่แล้ว เอามาให้พี่ทำไม อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ของพี่ เจ้าเป็นน้องของพี่ พี่เองก็ผิดที่ขายสิทธิ์บุตรหัวปีให้แก่เจ้า แต่พี่ก็ได้สิทธิ์แห่งความรักและการอวยพรจากพระเจ้ามากมาย เจ้าดูสิ ทรัพย์สินทั้งหมดเรามีมากเพียงใด เราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรือ ยาโคบ
แต่ข้าแย่งพรแห่งบุตรหัวปีของพี่ไป แต่พี่รู้ไหม ข้ากลับถูกทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่า แสนจะเจ็บปวดหัวใจ
โธ่ น้องของพี่ เจ้ารู้ไหม พ่อให้พรแก่ข้าว่า ถ้าข้าสู้ ข้าจะหักแอของเจ้าออกได้ วันนี้ ข้ารู้แล้ว ว่าพ่อหมายถึงพระพรใดในการหักแอกของเจ้า พระเจ้าได้หักแอกแห่งความโกรธ ความแค้นเคือง ความไม่พอใจออกจากใจของพี่หมดแล้ว ยาโคบ ถ้ามีพระเจ้า ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งสวยงาม อย่างไรเราก็เป็นพี่น้องกัน
พี่เอซาว
ถ้าไม่ทำตามความคิดของเรา แต่รอฟังเสียงพระวิญญาณ เฝ้าทูลอธิษฐานอ้อนวอน ต่อพระองค์
เหตุการณ์จะไม่สับสนวุ่นวาย หากเราทูลขอการอภัย
พระองค์นำให้เราได้อยู่ในน้ำพระทัย พระเจ้าเมตตายกโทษความบาปที่เราได้ทำ และทรงนำทุกเส้นทาง ทรงอำนวยพร
เอาละครับนี่คือเรื่องราวของเอซาวแล้วก็ยาโคบนะครับนะครับเดี๋ยวอาจารย์วายขอใช้เวลาไม่เกิน5นาทีนี้เดี๋ยวจะสรุปเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราในละครเรื่องนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันมีตัวละครหลายตัวมากๆที่เป็นตัวละครที่สำคัญอย่างน้อยสุดแหละน้องๆได้เห็นเอซาวแล้วก็ยาโคบที่เขาเป็นพี่และน้องกัน ถ้าเราไปคิดถึงเอซาวเนี่ยน้องๆดูนะอ่ะเบาเสียงลงกว่านี้นิดนึงนะครับ เก่งมากครับเดี๋ยวก็เลิกละแป๊บเดียวประมาณไม่ถึง5นาที ถ้าเรามองไปที่เอซาวเนี่ยเราจะพบว่า